เมื่อความรักไม่ชัดเจน
สวัสดีน้อง Lumine มาหาพี่มีอะไรเปล่า
เออคือน้องมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอ่ะพี่ชาย
ทั้งสองคนจะลงเอยกันได้หรือไม่
งั้นพี่ไปก่อนนะ
คนที่น้องบอกคนนั้นน่ะก็คือพี่ไงน้องชอบพี่ชายนะ
ติดตามได้ใน สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ระหว่าง Lumine และ Childe
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิด
เอ่อ Lumine พี่คงคิดว่าพี่คงไม่เหมาะสมที่จะเป็น
พี่เอเธอร์พี่เอเธอร์น้องมีเรื่องจะปรึกษาหน่อย
อ้าวว่าไงน้อง Lumine
คือเอออืม
มีอะไรก็พูดมาสิ พี่รอฟังอยู่
น้องชอบพี่ชายอ่ะ
เดี๋ยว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  มาชอบอะไรพี่ พี่เป็นพี่ของน้องนะ
ไม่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 คือน้องไม่ได้หมายถึงพี่คือน้องไปถึงพี่ชาย Tartaglia ค่ะคือพี่เอเธอร์น้องไม่รู้ว่าน้องควรทำยังไงดีหลายๆครั้งพี่ชายเขาก็ดีกับน้อง จนทำให้น้องแอบมีใจ แต่ว่าหลายๆครั้งสิ่งที่เขาทำดีเขาก็ทำดีกับคนอื่นด้วยอ่ะ คือน้องไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับน้องกันแน่
ถ้าชอบเขามากอ่ะ และอยากรู้คำตอบอ่ะนะ ก็ไปถามเขาตรงๆเลยดิ
แต่น้องไม่กล้าไงพี่
แต่ถ้าน้องพี่ไม่กล้าแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่จะได้คำตอบล่ะ เชื่อพี่ ไปถามเลย
โอเคพี่น้องจะรวบรวมความกล้าไปถามพี่ชายให้ได้ขอบคุณนะพี่เอเธอร์พี่ชายที่แสนดีของน้อง
สองวันผ่านไป
สวัสดีน้อง Lumine มาหาพี่มีอะไรเปล่า
เออคือน้องมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอ่ะพี่ชาย
จะปรึกษาเรื่องอะไรเหรอ เรื่องงาน เรื่องเรียนเรื่องเงินปรึกษาพี่ได้หมดเลยนะ
ก็คือน้องจะมาปรึกษาเรื่องเออ เรื่องความรักอ่ะ
อ๋อว่าหมดเลยน้อง
ก็คือว่าน้องแอบชอบพี่คนนึงเขาทำดีกับน้องมาก แต่ว่าเขาก็ทำดีกับคนอื่นมากด้วยเช่นกัน คือจนน้องไม่รู้ว่าน้องมีใจให้เขาฝ่ายเดียวหรือเปล่าอะค่ะ
คงไม่หรอกมั้ง จริงๆเขาอาจจะทำดีกับน้องเป็นพิเศษแต่น้องไม่รู้ตัวก็ได้นะ
หรอคะพี่แต่ว่าน้องว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าน้องก็เห็นเขาทำดีหรือบางทีก็มีใจให้คนอื่นด้วยซ้ำอ่ะ
เอ่ออีกเดี๋ยวพี่มีธุระต่อ พี่ต้องรีบไปแล้วนะ น้องจะถามอะไรอีกไหม
เอาไงดีเอาไงดี บอกไปเลยไหม
สู้ๆนะ Lumine น้องพี่
งั้นพี่ไปก่อนนะ
คนที่น้องบอกคนนั้นน่ะก็คือพี่ไงน้องชอบพี่ชายนะ
อะไรนะ
น้องชอบพี่ชาย พี่นี่บ้าจริงทำไมต้องให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายบอกรักด้วยอ่ะอีพี่ชายเอ้ย ตาบ้า และแล้วพี่ล่ะที่พี่ทำดีกับน้อง พี่คิดไงกับน้องกันแน่
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไป ให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้
เอ่อ Lumine พี่คงคิดว่าพี่คงไม่เหมาะสมที่จะเป็น
เป็นแฟนเหรอ ก็จริงอ่ะ น้องคิดไปเอง น้องเข้าใจสิ่งที่พี่ชายพูดทุกอย่างแล้ว งั้นน้องขอตัวไปก่อนนะ
พี่คิดว่าเราสองคน คงไม่เหมาะที่จะเป็นพี่น้องไง
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง
ฮะ เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ
ทุกครั้งที่เราพบกัน
เป็นแฟนกันนะ Lumine
ทุกครั้งที่เธอหันมา
อันที่จริง พี่ก็ชอบน้องมานานแล้วเหมือนกัน
ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่
พี่ถึงได้บอกน้องก่อนอันนี้ไง ว่าบางทีเขาอาจจะใส่ใจเรามากเพียงแค่น้องมองไม่เห็นก็เท่านั้นเอง
ไหน
หนึ่งวันก่อนหน้านี้
สวัสดี Aether พี่มีเรื่องจะปรึกษานายหน่อยนะ
ว่ามาเลยพี่
พี่ชอบน้องอ่ะ
อะอะไรนะ พี่ชอบผมเหรอเฮ้ยไม่เอาน่า
กูไม่ได้หมายถึงมึง
<laughs>
พี่หมายถึงน้อง Lumine ของน้องไงคือพี่ชอบน้อง Lumine มานานมากแล้ว และอยากสารภาพรักกับน้องแต่พี่ไม่รู้จะทำยังไงดี
จริงๆ Lumine ก็มาปรึกษาผมเหมือนกันนะ เอ คู่นี้มันยังไงเนี่ยไม่ชัดเจนเลย งั้นเอางี้พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพี่มาที่สภานะ เดี๋ยวผมเป็นพ่อสื่อให้
ต้องงี้สิน้องรัก
อ่ะอ้าวพี่ชาย รู้แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ไง แล้วแบบเนี้ย ชอบปะล่ะ
ก็ชอบสิ
เป็นแฟนกับพี่นะ
อืม
ได้ยินไหม ว่าใจฉันมันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อยากจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม ว่าใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู แต่หวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง
แหมเก็บอาการหน่อยน้องพี่
สวัสดีครับ ผม Albedo นะ ฮันแน่ ฟินกันเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย ถ้าฟินแบบนี้เนี่ย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และครั้งหน้าจะเป็นคู่ของเรือไหนอีกเนี่ย อย่าลืมติดตามชมกันด้วยล่ะ วันนี้ผม Albedo คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ